อย มีไข่แล้วนะคะเพื่อนๆ วันที่ ยี่สิบห้า วีคที่ วีคที่สี่นะคะ น้องๆออกไข่แล้วนะคะ สองฟอง หลังจากนี้เราก็จะต้องเข้ามา ทำ ที่ไข่ให้น้องนะคะ จัดสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการออกไข่ให้น้องๆ ให้ออกไข่รวมกันนะคะ สาวๆ ไข่ให้หมีมีแล้ว ดีใจมากเลย สองฟองแรก ก็จะยังเป็นเบอร์สามอยู่เนาะ เบอร์สาม เบอร์สี่ใช่ไหม เบอร์เล็กสุดเบอร์อะไรอะ ไข่น้องยังไม่โตนะคะ ลูกเล็กๆ เดี๋ยวอย่างนั้นขอตัวไปทำรังไข่ให้น้องๆก่อนนะคะ เพราะน้องๆมีไข่สองฟองแรกแล้ว เดี๋ยวคงจะทยอยไข่กันเรื่อยๆทั้งวันแหละวันนี้ เพราะว่ามีตั้งห้าสิบตัวใช่ไหม ก็ต้องอย่างน้อยก็ต้องสักห้าตัวก็ต้องไข่ละค่ะ ยังไงเดี๋ยวขอตัวไปทำ รังไข่ให้น้องๆก่อนนะคะ ดีใจมากเลย สองใบแรกของคอกเรา เย้เย้